ไม่ใช่สนามกอล์ฟของคุณอนุทินสนามกอล์ฟของกิจการของคนในครอบครัวผมของสมาชิกในครอบครัว อ่า
มันมีไปทับพื้นที่สำคัญ เช่น อุทยาน
ก็เท่าที่ผมทราบมา การ ได้มาของที่ดินสนามกอล์ฟแปลงนี้ก็ได้มาโดยสุจริตเป็นโฉนดทุกใบมีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ว่าไปได้มาก่อนแล้วมาออกโฉนด ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ก็ไปไปไปว่ากันไปตรวจสอบ อันนี้มันก็ธรรมดาถือมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เห็นมีใคร มีมีปัญหาหรือมีคำถามแต่พอมีมามาอยู่ตรงนี้มามีประเด็นมีอะไรก็ เอาเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาก็ผมว่าหน้าตัวเมียนะ
ประเด็นที่ว่านี่คือเรื่องอะไร
คือ ก็ตรวจสอบแต่แต่แต่ก็พร้อมพร้อมพร้อมให้ตรวจสอบไม่มีปัญหาอะไรคือเล่นนอกเกม
หมายหมายถึงฝ่ายการเมืองที่เล่นเรื่องนี้หน้าตัวเมียใช่ไหมคนที่มาจ้องเรื่องนี้
นะครับ ถ้าเป็นฝ่ายการเมืองก็หน้าตัวเมียจะชัดอยู่แล้ว
คุณอนุทินแต่หมายถึงว่าที่บอกว่ามีประเด็นขึ้น